ผมเตือนเลยนะครับ พี่ๆที่ใช้น้ำปูนใสใส่ต้นพืช
ทั้งที่ใช้กันแมลง ไล่แมลง และเพื่อเสริมปุ๋ย
รู้ไหมครับว่ามันอันตรายมาก ลดลดไปพืชไม่โต เดี๋ยวมันก็ตาย เพราะอะไรวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำแลบให้พี่ๆดูกัน ไป อ๋อ
โอ้โห ตกใจ ปลาไหลแปดตัว ค่อนข้างตกใจเลยนะครับสำหรับ pH ของเจ้า น้ำปูนใสที่เราใช้สำหรับฆ่าเชื้อรากำจัดเชื้อรานะครับ หรือใช้สำหรับไล่แมลงนะครับ นี่คือปูนกินหมากครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาทำการวัด pH น้ำปูนใสที่คุณผู้ชมเอาไปทำการไล่แมลงครับสำหรับพี่ๆสายเกษตรอินทรีย์นะครับ ว่ามันเหมาะสมมากหรือน้อยสำหรับการใส่ปริมาณที่มากหรือน้อยนะครับ ว่า pH มันเหมาะสมต่อพืชหรือไม่วันนี้ไปดูกันเลยสำหรับตัวเครื่องที่ใช้นะครับ ผมใช้เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ในช่องถ้าอยากรู้รายละเอียดของเครื่องนี้กดติดตามกันได้เลยครับ เครื่องนี้ใช้ดีราคาหลักร้อยเองนะครับ ถ้ามีช่วงโปรโมชั่น และนี่ก็คือสูตรมาตรฐานทั่วไปนะที่ เขาสอนผสมนะครับ คือปูนประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผสมน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะ แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วเอาไปฉีดพ่นที่ต้นพืชนะครับ เพื่อทำการกันแมลงหรือไล่แมลงได้นะครับ แล้วก็จะมีป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะสำหรับสายเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ได้ใช้ไตรโคเดอร์มานะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะ น้ำปูนใส อ่ะผมได้ทำการเตรียมน้ำหนึ่งลิตรแล้วนะ น้ำต้นทางเราอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ นะครับ น้ำประปาของเรา จากนั้นนะครับ ผมจะทำการผสมน้ำปูนปูนใสนะครับ ที่เราได้ทำการหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ อ่ะผมจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะ ตัวนี้คน ผมชอบจัดเลยเกษตรอินทรีย์ ตัวนี้วัดไปแล้วนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ค่า pH พื้นฐานของน้ำที่เราใช้ทำละลายนะ เราได้ทำการละลายน้ำปูนใสตัวนี้ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำการวัดค่า
Okay.
pH กันนะ ตัวน้ำปูนใสมันก็จะไปช่วยไล่เชื้อราฆ่าฆ่าเชื้อราได้นะครับ กันแมลงได้พอสมควรนะ แต่ถ้าเราใช้ในวันนี้ไม่เหมาะสมนะ ผมจะให้ดูเลยว่ามันจะเป็นไง ชึบ โอ้โห ตกใจ ปลาไหลแปดตัว นี่เลยค่า pH ที่ได้ตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด เลยนะครับ ค่อนข้างตกใจเลยนะครับสำหรับ pH ของเจ้า น้ำปูนใสที่เราใช้สำหรับฆ่าเชื้อรากำจัดเชื้อรานะครับ หรือใช้สำหรับไล่แมลงนะครับ ค่อนข้างจะทำให้น้ำของเราเป็นด่างนะครับเก้ากว่าเกือบสิบไปได้เลย
Okay.
ถ้าใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะซึ่งผมบอกเลยเมื่อกี้ที่ผมตักไปหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ ค่อนข้างไม่เหมาะสมเลยสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าอุ๊ยอยากใส่เข้มๆสาดลงไปให้เพี้ยมันให้มดมันหายไปไวๆให้เชื้อราหายไปไวบอกเลยว่าจะไปกระตุ้นให้มันตายไวนะครับ เพราะว่าความเป็นด่างขนาดนี้นะครับ พืชไม่สามารถกินสารอาหารกินปุ๋ยหรือว่าแม้กระทั่งการเดินของการออสโมซิสของน้ำนะครับ ในร่างพืชก็มีปัญหานะครับสำหรับความเป็นด่างของน้ำมากเกินไปนะ พืชชอบความเป็นกรดอ่อนๆนะครับ อยู่ที่ช่วง ห้าจุดห้า จนถึง หกจุดห้า นะ มันเป็นปริมาณค่า pH ที่เหมาะสมต่อต้นพืชนะครับ